สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความดันนะครับ รุ่นใหม่จากทางร้านเรานะครับ ที่นำมาเสนอขายในวันนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Bluedot Smart นะครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ตรงที่ว่ารุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Application นะครับ ในฝั่งของ iOS หรือ Android ก็สามารถเชื่อมต่อกับเจ้าตัวเครื่องวัดความดันนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของโมเดล BM071 นะครับ การดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ minor นะครับ minor change ใหม่ นะครับทั้งเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหน้าตาการแสดงผลต่างๆนะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่นเดิมไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Smart นะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับทางด้านของบลูทูธนะครับของโทรศัพท์มือถือได้ ก็ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่าเป็นระบบ Android เองก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเจ้าเครื่องวัดความดันรุ่นนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเวอร์ชันนะครับ iOS เนี่ยต้องเป็น iOS 12 เป็นต้นไปนะครับ หรือว่าทางด้านของฝั่ง Android ก็ต้องเป็น Android 6.0 เป็นต้นไปนะครับ Android เวอร์ชันเก่ากว่านั้นก็จะไม่สามารถที่จะ โหลดและติดตั้ง Application ได้นะครับ Application นะครับตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Smart bluedot นะครับหรือถ้า search หาแล้วไม่เจอนะครับ สามารถสแกนนะครับ แล้วก็สแกนทางด้านนี้ iOS นะครับ สแกนตรงนี้ Android สแกนตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ทางด้านของด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะ บ่งบอกนะครับสเปคต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบลูทูธนะครับ มี ทางด้านของ trend นะครับ trend ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการดูค่าเฉลี่ยนะครับ ความดันของ คนใช้นะครับในช่วง 7 วันนะครับ ว่าปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวแสดงสถานะของการใส่ cuff นะครับ หรือที่รัดแขนของเราว่า ถูกต้อง ไหมนะครับ ก็มีบอกเหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าตัวนี้ครับเป็นขนาดจอ LCD นะครับที่มีความกว้างและก็ใหญ่พอสมควรนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ ตัว ทางด้านของจอ LCD นะครับ ตัวนี้จะประมวลผลอยู่ที่ขนาด XXL เลยนะครับ หรือว่าขนาดเนี่ยอยู่ที่ 124คูณ76เซนติเมตรนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ครับสามารถดูอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ว่าปกติหรือผิดปกติได้ด้วยนะครับ มีทางด้านของ motion นะครับ direction ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของถ้าสมมติว่าเรานะครับขยับเขยื้อนตัวในระหว่างวัดเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะครับนะ ตัวนี้ครับสามารถวัดตัวบุคคลนะครับ แบบจดจำ memory นะได้ 2 บุคคลนะครับ บุคคลละ 250 ครั้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยรวมๆแล้วสามารถวัดนะครับหมดตัวบุคคลนะครับ รวมกันแล้วได้ถึง 500 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะลบก็ได้หรือว่า มีหมวดบุคคลทั่วไปนะครับ สามารถวัดโดยที่ไม่บันทึกค่าตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ สามารถ export data ออกมาได้ด้วยนะครับ มีมาตรฐานก็ตาม WHO นะครับองค์การอนามัยโลกนะแล้วก็มีสถานะแบตเตอรี่โชว์นะครับว่า low หรือเต็มอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบถ่านนะครับ AA 4 ก้อนนะครับแน่นะเป็นถ่านอัลคาไลน์หรือว่าจะเป็นทางด้านของไฟบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เราจะมาดูตัวเครื่องเต็มๆกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ และของที่อยู่ภายในกล่องนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูทางด้านของ cuff รัดแขนก่อนนะครับ cuff รัดแขนนะครับ ตรงนี้มีขนาด 22-42 เซนติเมตรนะครับ มันเป็น cuff ไซส์ XL นะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะเป็น cuff ทางด้านของ cuff ผ้าอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหัวนะครับ ด้านหัวก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเสียชำรุดยังไงก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ จากร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ เรามาดูทางด้านของอะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้มันจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะครับนะไม่ใช่ตัว Micro USB นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเสียบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รูปทรงนี้เหมือนกับของมือถือนะครับ แต่ว่าการจ่ายไฟต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงนะครับ อาจจะไม่ตรงเท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยการจ่ายไฟอยู่ที่ 100 ถึง 140 วัตต์ นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียนะครับ หรือลืมอะแดปเตอร์เนี่ยแนะนำนะครับว่าเราควรใช้อะแดปเตอร์ตรงรุ่นดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการถนอมตัวเครื่องด้วยนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ แล้วก็ยังจะมีนะครับในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือตรงนี้นะครับ จะแยกเป็น 2 part นะครับ part ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ part ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โอเค เรามาดูทางด้านของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ อันนี้คือตัวเครื่อง Bluedot นะครับ รุ่นโมเดลนะครับ รุ่น BM071 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สัญลักษณ์ด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ ก็ตัวนี้มีฟังก์ชันบลูทูธอย่างที่ผมพูดไปนะครับ นี่หน้าจอครับขนาด 124 นะครับ แล้วก็คูณ 76มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่สัดส่วนกว้างมากๆนะครับ ข้างบนก็สกรีนคำว่า Bluedot นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่เขาจะติดคล้ายๆเป็นแบบเป็นเนื้อฟิล์มนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเนื้อฟิล์มที่แบบคุณภาพเกรดดีอะไรมากนะครับนะ มันก็สามารถที่จะลอกออกได้นะครับ แต่ว่าติดไว้นะครับเพื่อกันรอยขีดข่วนอะไรหน้าจออย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นแถบค่านะครับ การวัดตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกเลยนะครับ เป็นแถบสีเขียวเหลืองส้มแดงนะครับ ตัวนี้กดนะครับเพื่อเป็นการเลือกบุคคลนะครับ ได้ 2 บุคคลนะครับ หรือว่าจะเป็นเลือกแบบบุคคลทั่วไปก็นี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็การ export ค่าต่างๆ หรือว่าการดูประวัติย้อนหลังกดได้ตรงนี้นะครับ เปิดปิดปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มนี้เอาไว้เซตค่าเวลาต่างๆนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ USB Type C นะครับ ก็เป็นสายนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นทางด้านของคับรัดแขน นะครับ คับรัดแขนก็ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปทางด้านนี้ได้เลยนะครับ คับรัดแขนเสียบด้านซ้ายอะแดปเตอร์เสียบด้านขวามือนะครับจำอย่างนี้ก็ได้เนาะจะได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูเลยนะครับ พอเสียบปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เป็นรูป ชาร์จนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับ แนะนำนะครับ ใครที่ซื้อเครื่อง วัดความดันใบใหม่นะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถใส่ได้ 2 ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบถ่าน นะครับ AA 4 ก้อน แนะนำเป็นถ่านอัลคาไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่า จะใช้นะครับเป็นทางด้านของอะแดปเตอร์เสียบก็ได้ แต่เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับนะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ คัดรัดแขน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของการตั้งระบบเวลากันดีกว่าว่าตั้งกันยังไงนะครับ หน้าจอนะครับไม่ขึ้นสถานะอะไรนะครับมืดๆอย่างนี้ให้เรากดตรงนี้ครับ ฟันเฟืองตรงนี้ค้าง นะครับ กดค้างแป๊บหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นตัว M ตัว D แล้วก็ YR นะครับนะให้เรากดตรงนี้ครับ1ครั้งนะครับ ตัวนี้นะ มันก็จะขึ้นเป็น 2012 นะครับ ให้เราตั้งเป็นปีนะครับ อันนี้เป็นการตั้งปีนะครับ นี่ปี 2023 กดปุ่มนี้นะครับ เป็นการตกลงนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเดือนนะครับ หรือมันนะครับ ให้เรากดไปตั้งไปนะครับ อันนี้เดือน 7 นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เป็นการยืนยันอีกทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของวันนะครับ หรือ day นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดค้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดทีละครั้งทีละครั้งเนาะ สามารถกดค้างได้เลย วันนี้วันที่ 27 นะครับ กดตกลงครับ ระบบชั่วโมงนะครับ ก็เป็นระบบนับนะครับ ชั่วโมงแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเป็นระบบ 12 ชั่วโมง เราก็ตั้งไป 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ นะ ก็ประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของช่วงเวลานะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาก็ตั้งไปนะครับ 10 นาฬิกา กี่นาทีก็ตั้งกันไปนะครับไหนกดตกลงไปครับ แล้วก็ตั้งไปตอนนี้อยู่ที่ 20 นาทีนะครับ อ่ะ กดตกลงปุ๊บ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ปกติ นะครับ N นะ พอขึ้นนะครับ DO NE อย่างนี้นะครับ แล้วก็รอมันครับ แล้วตัวเครื่องก็จะดับเองนะครับ ในการเลือกหมวดบุคคลนะครับ ให้เรากดตรงนี้ นะครับ บุคคลที่1นะครับ บุคคลที่2 เห็นไหม มันจะขึ้น 1 กับ 2 มานะครับ บุคคลที่ 1 แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลยนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะดับไป ประมาณนี้ครับ อันนี้คืออยู่ในหมวดบุคคลที่1นะครับ บุคคลที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะวัดแล้วก็กดตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เลือกบุคคลนะครับที่2นะ สมมติว่าเดี๋ยวผมจะใส่คับรัดแขนนะครับ ใส่คับรัดแขนแล้ว ต่อไปจะเป็นการเริ่มวัดนะครับ เรากดตัวนี้นะครับ ปุ่มเดียว บุคคลก็จะเป็นบุคคลที่1นะครับ รอสักครู่ครับ อันนี้เป็นค่าล่าสุด แล้วเครื่องก็จะทำการวัด อันนี้คือช่วงความดันของผมนะครับนะ นี่ตัวนี้ตัวบลูทูธมันจะเป็นการเปิดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้คือช่วงความดันนะครับ บีบตัวนะครับ113คลายตัว77อัตราการเต้นอยู่ที่94นะครับประมาณนี้อันนี้คือบอกช่วงเวลาทุกอย่างครบนะครับเวลาเราจะดูประวัติย้อนหลังเนี่ย นะครับเราสามารถกดดูได้โดยการกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วคุณก็เลื่อนเลย นะครับ อันนี้คือการเลือกบุคคลก่อนนะ1 2 3นะครับ นี่เห็นไหม นี่ ตอนนี้นะครับผมจำไว้3ค่า1 2 3นะครับ1 2 3ค่ามี3ค่านะครับตอนนี้ที่ผมจำไว้นะครับ อันนี้คือค่าล่าสุดนะครับแล้วก็นี่ไล่เรียงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการลบค่าให้ดูนะครับว่ามาลบยังไงนะ สมมุตินะครับว่าเราปิดเครื่องไปก่อนนะครับการลบค่าง่ายๆนะครับกดตรงนี้1ครั้ง นะครับ พอเราเห็นงี้ปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนครับ สมมติว่าค่าที่1ค่าที่2ผมอยากลบค่าล่าสุดค่าล่าสุดของผมคือตัวนี้ผมจะลบทำยังไงกดตรงนี้ครับค้างกดปุ๊บค้าง ประมาณ 3-5 วินาที มันจะขึ้นนะครับว่า yes หรือ no ถ้าเกิดเรากด yes มันจะลบค่าครั้งล่าสุดไปถ้ากด no มันจะไม่ลบสมมติว่าผมกด yes แล้วกันนะครับ กด yes ไปปุ๊บ รอแป๊บนึงครับ คราวนี้เรามาดูครับตรงนี้เหลือ2ค่าแล้วเห็นไหม ค่าครั้งล่าสุดนะครับของผมมันหายไปแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยของผมจำได้ตัวค่ายตัวของผมจะ77หายไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะเหลือแค่2ถ้าสมมติว่าผมอยากจะลบ ทั้งหมดเลยล่ะไม่อยากลบทีละตัวทำยังไงครับมีวิธีครับ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะคุณกด2ตัวนี้พร้อมกัน2ตัวนี้นะพร้อมกันเลยนะครับ มันจะขึ้นคำว่า all เนี่ยคือลบไปหมดเลยนะครับ นะไปหมดเลยไม่ว่าจะคุณจะวัด1ถึง100นะครับ1ถึง20 1ถึง30 1ถึง100ครั้งอย่างเงี้ย กด2ตัวนี้พร้อมกันนะครับ5วินาทีปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า all ถ้ากดตกลงไปปุ๊บรอแป๊บหนึ่งครับ นะพอกดตกลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นขีดอย่างนี้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือ clean ครับ clean คือล้างไปหมดเลยสูงสุด250ครั้งถ้าคุณกด all ปุ๊บก็หายหมดทั้ง250ครั้งเลยประมาณนี้นะครับ กดปุ๊บเรามาดูประวัติครับ เห็นไหมประวัติของผมไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็การประกันเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ปีนะครับ warranty ก็เท่ากับรุ่นก่อนๆแต่ว่าทางด้านของฟังก์ชันหน้าจออะไรต่างๆ พวกเนี้ยมันก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ยากครับ แสดงผลอ่านค่าอะไรพวกนี้ได้ง่ายมากนะครับ และใครนะครับที่อยากเรียนรู้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับมือถืออะไรต่างๆเนี่ยจริง ๆ แล้วด้านหลังนะครับ ก็จะมีทางด้านของตรงนี้ครับเอาไว้สแกนนะครับ สแกนเพื่อดูวิธีการเชื่อมต่อและการใช้งานต่างๆ ก็สแกนผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมมาทำคลิปการโหลดแอปพลิเคชัน การเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับสำหรับเครื่องตัวใหม่ของทางร้านวีรชัยเวชภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Bluedot Smart รุ่น BM071 Series นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ Minor ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คนที่ต้นแขนใหญ่ก็สามารถวัดได้นะครับ รุ่นนี้คับใหญ่นะครับ 22-42 เซนเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ตัวเจ้าเครื่อง Bluedot BM071 นะครับ บ๊ายบาย